สิถ่ายซ่าๆ ให้เบิ่งพี่น้อง นี่ มื้อนั้นยายเข้ามาเนาะ นี่ เต็มเลยพี่น้องจ๋า เบ้ย ยาวเร็วขนาดเลยนี่ อ้อมกอ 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 พุ้น อ้อมกอ อ้อมกอ มีอีก มีอีก พุ้น หน่อสั้นๆ อยู่นำพุ้นก็มีพี่น้องจ๋า อึ๊บ หักก่อน ส่ำนี้เอา นี่ เอา ส่ำนี้ไว้ก่อนนี่ ส่ำนั่นก็ไว้ก่อนนั่น เอาติ ยายก็เข้ามายายก็มาเคลียร์ เคลียร์ใบเพิ่นปกไว้ กำลังเกิดเด้พี่น้อง หดบักชุ่มโชกเลยเด้ นี่ เกิดคือเก่า บ่ได้เอาน้ำหมักเข้ามาว่ะ เอาน้ำหมักเข้ามานี่มั้ง รดใส่ละหดน้ำเปียกๆ แล้วก็เคลียร์ เคลียร์ใบเพิ่นใส่เลยนี่จ้ะ ใบเพิ่นหล่นอยู่รอบข้าง หมู่ยายก็เคลียร์ไว้ เฟียงก็บ่อึดดอกหว่า แต่ว่า มื้อนั้นยายเอาออกไป ตาเพิ่นเอาไปขายต่อ ตาเพิ่นเอาไปขาย เฮ็ดถุงละ 20 20 แหม ส่ำนี้ก็สิเอาไว้ก่อนมั้ง พอสองสามมื้อยาวขาดลาดเด้พี่น้องนี่ เคลียร์ใบกบ เฮาหดน้ำซุ่มๆ มันก็เกิดคือเก่านี่เนาะ เออ อ้อมกอ อ้อมกอพี่น้อง เว้นสองสามมื้อ ยายเข้ามาแต่มื้อใด เอาจั่งซี้ก็หักถิ่มไปโลดนี่ เอาแต่แหนงใหญ่ๆ สิ อุ๊บ ไปเลย ยายก็เคลียร์ปกดิ แหนงส่ำนี้ก็เอาโลดนี่ ก็สิได้เต็มตาแล้วพี่น้อง คนก็มักเด้พี่น้อง มันอึดแล้ว นี่เฮ็ดซากลากอยู่พี่น้องจ้า นี่แค่ยายเว้นไว้มื้อนั้นล่ะ ที่ยายถ่ายแถวก่อน บ้องมันก็อ่อนๆ เด้อพี่น้องเด้อ โอ้ นี่ คลิปยาวๆ ไปเลยจ้า ไปกอพุ้นอีก เปิดน้ำใส่ต้นไม้ มื้อนี้ลูกชายเข้ามาพี่น้อง ยายก็หอกะย่างเข้ามา สวนใน สวนในพี่น้องจ้า เอ้ย ยาวไวอุบาทว์ปะโล มื้อนั้นยายก็สีดน้ำเอาซะ ปล่อยใส่เหง้าใส่โคนเลย นี่ แทงซากลากอีกแล้วจ้า หน่อสั้นหน่อ นี่ อันนี้สิเอาถิ่ม ทางนี้เด้ ทางนี้ก็เริ่มยาว หลายเด้อบาดนี้ มื้อนี้กอนี่ กอนี่เริ่มหลายแล้วจ้า นี่ก็ยาวแล้ว จ่งไว้มื้อนั้นเนอะ คือยาวไวจ้ะคุณ บ่อึด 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 เอาโลดนี่ เอาเลย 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 หน่อจั่งซี้จ่งไว้ก่อนนี่ ปาดโธ่ คราวเดียวสิได้เต็มตาแล้วพี่น้องจ้า เบิ่งแน่ เฮาก็ได้สองกอหนึ่ง เอ้ย หันมาทางนี้ หน่อสั้นเอาไว้ก่อน บุ้ย ลิถิ่มให้เพิ่นป่งใหม่ อ้อมมาทางนี้ ยาวเขียนเนียดขาดนาด แกงแซ่บเด้อยามนี้พี่น้องจ๋า แกงแซ่บ แกงแซ่บ ยายสิหักถิ่มกัน หน่อใดบ่เอายายก็ถิ่มเลย แต่ว่าอันพอปอกได้ก็สิเอา โอ้ ยังอีกทางในอยู่ ส่ำนี้แหละพี่น้องจ๋า เบิ่ง เต็มกะต่าอีกแล้วจ้า โอ้ แกงไหวบ่น้อนี่เนาะ สิบ่ให้ตาเอาไปอีกซะบ่ ยังส่ำนี้ก็เอานี่ นี่ สุดยอด สุดยอด แกะเอาบ้องนำพร้อม ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ยายหาหักอีกเกิน ยังอีกหลายกออยู่จ้า